ก็จงพราวพราวสักดาวมันดัง
สนับสนุนโดย AIS น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh วีต้า รุ่นสกัดเข้มข้น plus คามูคามู ไทยประกันชีวิต
เป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว
กลับมาอยู่กับพราวไนท์กันต่อนะคะ ในค่ำคืนวันนี้ไม่ถามเรื่องนี้ไม่ได้เพราะพี่อยากรู้มาก
ค่ะ
ความรัก
ตาโตเลยนะพี่ตั๊ก
โอ้โห โอ้โห
ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ปิดบัง
โอ้โห
ถ้ามีอะไรบอกเลย
ค่ะ
วันนี้เป็นไง
โอ้โหอย่างนี้เลย
วันนี้ความรักเป็นไงวันนี้
เราได้พยายามแอบแล้วที่ว่าชัดเจนหรือว่าอะไรเงี้ยจริงๆความรักของใหม่ใหม่กลายเป็นแบบว่าดูเป็นนางงามนิดนึงนะแต่จริงๆก็คือรักโลกใบนี้รักตัวเองแล้วก็มีคนที่ดูแลเราแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรมากกว่าคือดูแลเราทุกอย่างแล้วก็จริงใจต่อกันแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งใหม่ก็จะมีกลุ่มแฟนคลับอะไรที่ไปไหนก็เฮกันจะ
แต่แฟนคลับเขาเหนียวแน่นเนาะ
วิปัสสนาอะไรไปด้วยกันไปกันหมดแต่ไม่ใช่เป็นความรักแบบชู้สาวเป็นอารมณ์แบบว่าโอ้โหฉันกับเธอเดินเข้าแต่งงานอะไรเงี้ยคือใหม่คงเลยตรงนั้นแต่ก่อนเรามีแฟนแฟนรักเราอยากแต่งงานกับเราแต่ตอนนั้นเราเป็นโรคแบบมองว่าพ่อแม่เลิกกันฉันว่าไม่จริงหรอกเธอจะรักฉันจริงเหรอจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับฉันจริงๆเหรอแล้วถ้าฉันเกิดมีลูกมีอะไรฉันต้องแพ้ใจอะเป็นแบบเพลงแพ้ใจใหม่ตอนนั้นใหม่แบบ
เหรอ เพราะอะไร อืมอืม อืม
ไม่เชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็จะ walk out ใหม่ก็จะ walk out walk out จนถึงวันหนึ่ง
ปิดน่ะมันเหมือนปิด
ก็เลยบอกตัวเองว่าก็ walk ไปเถอะ <laughs> ตอนนี้ก็ต้อง walk คนเดียวนะแต่ walk เยอะอะไรเงี้ยก็เลยพยายามเปิดแล้วก็พยายามจะเชื่อมั่นกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีอยู่กับปัจจุบัน
นักข่าวเขาก็ในสื่อเขาก็แซวกันใน IG อ่ะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นไง
เป็นน้องที่รู้จักกับใหม่มา 20 ปี
อืม
เป็นคนขับรถเป็นคนดูแลการอาหารเป็นคนดูแลคิวเป็นคนดูแล
ทำหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างดูแลช่วยบ้านคุณแม่ช่วยบ้านใหม่คือแบบเป็นกัลยาณมิตรจริงๆค่ะ
แล้วก็ถือว่ามีเพื่อนเพราะงั้นเรื่องของความรักที่อยากจะร่วมหอลงโลงตรงนั้นเราไม่ได้คิด
ค่ะ จริงๆคิดนะพี่มันก็จะโกหกตายแล้วจะเป็นผู้หญิงแล้วเป็นคนดราม่า
ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าจะต้องเลิกคิดนะยังคิดได้อยู่
in love อ่ะ ยังคิดได้อยู่แต่พูดตรงๆพศนี้คนก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะสุดท้ายถ้าเกิดเราไม่เจอ Mr. Right เราก็ไม่ได้เจอใครที่จะมาแบบคือตอนนี้ถ้าแบบมาอะไรอย่างนี้ใหม่ๆไม่เน้นนะพี่ตั๊กใหม่เน้นแบบว่าอยู่กันจนเฒ่ามีความสุขรักเราในแบบที่เราเป็นไม่ต้องเป็นดาราฉันหน้าตาน่าเกลียดฉันโทรมฉันอ้วนฉันแก่ลงหรืออะไรเธอก็รับฉันได้เป็นเพื่อนนี่แห้ละมัน
อ๋อ โอ
the best
งานพี่ใหม่เยอะแต่นุ่นชอบ
อืม
มาก
เมื่อกี้ที่พี่ใหม่บอกว่ามีแก๊งแฟนคลับแล้วก็ไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ
เออ
จริงๆแล้วถ้าในมุมของคนนอกนะคะ
ค่ะ
คนที่สมบูรณ์อย่างพี่ใหม่แบบได้
อะไรนี่พูดถึงอะไร
ไม่ใช่หุ่น <laughs> มีชื่อเสียงมีเงินทองมีความสุขยังต้องเข้าหาธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
ธรรมะที่ถือเป็นตัวช่วยหรือเปล่าคะ
คือพี่ใหม่ทำมา 20 ปีแล้วตอนนั้นใหม่ทำเพราะว่าใหม่เป็นลูกคนสุดท้องคุณแม่กับพ่อมีลูกสาวผู้หญิงหมดใหม่ก็แบบโอ๊ยถ้าฉันเป็นผู้ชายฉันบวชแล้วให้แม่เกาะชายผ้าเหลืองแล้วเนี่ย
อืม
คือเราก็พูดลำพึงขึ้นมาเป็นผู้หญิงมันก็บวชได้นี่ก็บวช
เออ
ถือศีลแปดเป็นชีพราหมณ์
อือฮึ
ให้คุณตาคุณยายคุณแม่ชื่นใจแล้วเขาก็ได้รับอานิสงส์ผลบุญก็บอกตัวเองเสมอว่าเราอยู่กับแสงสีเราอยู่กับความวุ่นวายสังคมโลกปัจจุบันนะพี่ตาถ้าเกิดเราไม่ get back ไปที่ศูนย์ไปหาสมาธิไปหาความเงียบสงบเนี่ย
อืม อืม
คุณบังเกิดสิ่งดีๆไม่ได้หรอกอย่างแต่ก่อนย้อนไปเงี้ยเรากลัวเต้นกินรำกินไงคนเขาก็จะมองว่าแบบตายแล้วลูกฉันมาตามใหม่ใหม่พาไปไหนหรือเปล่าหรือใหม่พาไปเที่ยวเทคหรือพาน้องไปไหนเปล่าเราก็กลายเป็นพาน้องไปร่วมบุญกันกลายเป็นอาชีพเลยนะพี่ตั๊กใหม่แบบ
อืม อ๋อก็ดี
ทำเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องรองจากการร้องเพลงอะน้องแบบคือแบบว่า
อืม
ไปช่วยคนตาบอดไปช่วยเด็กพิการซื้อเครื่องช่วยหายใจสร้างพระอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกสุขสกาวาวใสแล้วมันก็มีสิ่งดีๆตอบกลับมาหาเราเอง
โอ้ อืม อ๋อมิน่าถึงได้เจริญรุ่งเรืองมา
เฮ้ย
ส
ดีเนาะ
จนถึงทุกวันนี้อ๋อเป็นคน
าธุค่ะพี่ค่ะ ค่ะ
ทำบุญกุศลเนาะ
น่ะ
มากมาก
เออพาชักชวนคนอื่นไปด้วย
เวลาพูดเรื่องเพลงแววตาก็จะฉายแววว่ามีความสุขพูดเรื่องแสดงก็มีความสุขพูดเรื่องธรรมะ
พูดเรื่องคุณแม่
มีพูดเรื่องอะไรดรอปบ้างไหม
คุณแม่
เออ
มีความ
พูดเรื่องคุณแม่ก็ฉายแวว
นี่ไงจะถามว่า อะไรที่แบบทุกวันนี้ทำแล้วมันมีความสุขที่สุด
คือเห็นแม่มีความสุข
นั่นไงเห็นไหม
เห็นแม่ไม่ทุกข์แล้วก็ที่จริงๆบางคนก็บอกตายจะจริงเหรอเธอจริงๆเพราะว่าเขาเป็นพระของเราพี่ตาเขาเป็นพระในบ้านคุณไปสวดมนต์ไหว้พระสร้างพระ10ที่100ที่เรามีคนได้อื่นหมื่นแสนนะแม่นะมีได้คนเดียวอะไรเงี้ยก็คิดว่าให้แม่ไม่เจ็บไม่ไข้นี่แหละคือเรื่องสำคัญและแม่มีความสุขเพราะว่าแม่จะไม่ค่อยชอบมีความสุขอะค่ะบางทีแบบแกก็จะสุขเวลาเดินทางแต่เดี๋ยวแม่ก็จะมิสดราม่าแบบฉันแบบว่า
อืม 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 แต่แม่จะเปรี้ยวนะ
โอ้โหแม่เปรี้ยวมากทุกวันนี้ความเปรี้ยวของเราคุณแม่ปลูกต้นมะนาวไว้เต็มไร่แล้วนะคะ
เปรี้ยวยังไง <laughs> เป็นคนที่ทันสมัยตลอดเวลา
ก็เลยไม่ใช่ต้นทุเรียน มากเสื้อผ้าหน้าผมนี่นอกจากพี่สาวทุกคนก็จะได้สปีชีส์นี้มาจากแม่ DNA ตรงนี้เรียกว่าหนังเรื่องแรกจนถึงทุกวันนี้คอนเสิร์ตพี่ใหม่แม่อยู่เบื้องหลังตลอด
โอ
แม่เป็นคนจัดชุดไทยชุดนี้เชยมากใหม่นี่ตายแล้วที่ฉันเป็นนักร้องแกเสร็จนี่อะไรไปปล่อยตัวอ้วนเลยแม่จะเป๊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 ะตอนนี้
้
เหรอ
มีแฟชั่นใหม่ไปดูหรือยังลูกอะไรเงี้ยโอ้โห
โห
มันด้วยนะอย่างนี้นะเออ
เขาเปรี้ยวเขา 77แต่แม่เปรี้ยวมากต้นมะนาวที่บ้านล้มไปหลายต้นแล้ว
หลง <laughs>
ยอมแพ้คุณแม่
มากลูกๆทุกคนก็บอกยอมบางทีเราแต่งตัวรีแลกซ์แบบแม่ไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะอ่ะขออ้วนบ้างช่วงนี้อ๋อเป็นฉันฉันไม่ยอมตายแล้วพวกเธอ
เออน่ารักจริงๆ อ๋อแม่จะดูโอ้เออเออเออนี่คืออ๋อคุณแม่นี่ถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆนะคะ
<laughs> มากพี่มากครับที่สุดค่ะที่สุด
อืมมาถึงวันนี้เราต้องการอะไรความสุขในชีวิตความมั่นใจความชัดเจนว่านี่คือถือว่าเป็นตัวตนที่แท้จริง
พี่แก ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ก็อยากมีบ้านแบบว่าคือใหม่ก็จะมีบ้านตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ยังไม่มีบ้านที่แบบในฝันอย่างที่ใหม่ฝันอยากจะมีสักทีใหม่ก็ตั้งใจว่าประมาณต้นปีไม่ใหญ่มากค่ะพี่ตั๊กแต่ใหม่อยากเป็นแบบทุ่งๆของใหม่แล้วก็มีบ้านอยู่ตรงกลางแล้วก็เลี้ยงสุนัขเคยคิดจะเปิดฟาร์มนู่นนี่นั่นเลี้ยงวัวด้วยเลี้ยงสุนัขด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงค่ะคือถ้าไม่อยากเงียบก็ออกไปในเมืองสิก็เดี๋ยวเธอก็เห็นแสงสีตืดๆแต่พอปุ๊บเราเลือกได้ที่เราจะกลับมา peaceful แล้วก็
เป็นไง อยู่เงียบๆอื ม อืม อืมอืม
สุขภาพแข็งแรงเพราะใหม่บางทียอมรับทำงานเยอะแล้วบางทีก็จะสุขภาพก็จะวูบวาบเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็อ่ะเดี๋ยวก็ป่วยหรือนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ารับงานแต่พอเพียงแล้วมีความสุขกับชีวิต
อืม
travel enjoy life ในการเดินทางชอบได้แม่ได้คุณตามาเรื่องนี้
อืมไปโน่นไปนี่ ซึ่งวันนี้ก็ยังทำแบบนี้อยู่
กำลังแบบเตรียมตัวพาสปอร์ตพร้อมพร้อมจะเดินทางอีกแล้วค่ะพี่
โอ้โห แต่เท่าที่รู้ก็จะเป็นคนชอบเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะต้องบอกเลยว่าเราได้รับรู้อะไรหลายๆอย่างสำหรับซูเปอร์สตาร์สาวนะคะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนเป็นคนชัดเจนและมั่นใจนี่คือ ตัวตนที่แท้จริง
เวลาที่เห็นพี่ใหม่บนเวทีเราจะมีภาพว่านี่คือดีว่า ความรู้สึกตอนนี้ที่คุยกับพี่ใหม่ดีว่า
ดีกว่าของเราเนี่ยนะ
ดีกว่า
พี่ใหม่คือตัวจริง แล้วการที่เราจะเป็นตัวจริงได้ค่ะ
อืม
มันต้องเกิดจากการไม่พยายาม ตั้งแต่เราเห็นในห้องแต่งตัวจนถึงตอนนี้พี่ใหม่เหมือนเดิม พี่ใหม่ไม่พยายาม
นี่คือตัวตนที่แท้จริง
แต่ผลงานของเขาพิสูจน์ตัวเองว่าเขาคือตัวจริงนุ่นจะแบบดำเนินรอยตามไอดอลของนุ่น้นะ
อืมอืม โอ
นี่
ขอบคุณมากขอบคุณ
คะ
วันนี้
มากค่ะพี่ตา
จริงๆเลย
สนุกสนานมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคุณใหม่ที่ให้เกียรติให้เวลามาร่วมรายการของเราและหวังว่าเราจะได้ติดตามผลงานไปตลอด ขอให้มีผลงานออกมาเยอะๆ
โอ้กราบขอบคุณค่ะพี่ครับขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลย คุณใหม่เจริญปุระค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้อง
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ติดตามผลงานของเธอต่อไปนะคะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณเสื้อพิธีกรจากเท็ดเบเกอร์ค่ะ
ค่ะของนุ่นจาก The Cooper ค่ะ
ค่ะ แล้วศุกร์หน้ากลับมาพบกันกับพราวไนท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จงพราว
พี่กำลังจะลง
พี่ก็มีความคิดไงว่ามันจะมีคนบอกถ้าเราได้ไปเจอน้องในประกวดแล้วก็คนในคนที่แบบ you don't have to try try เพราะมันเหนื่อย You don't have to try just be it มันจะลง
เป็นคนที่มั่นใจทุ่มเทมุ่งมั่น รักที่จะทำอะไรแล้วแบบไปให้ถึงที่สุด และที่สำคัญเมื่อรับแล้ว
ค่ะ
ต้องรักแล้วรักเลยนะ แล้วก็นึกถึงคนรอบข้างด้วยว่าเขาอุตส่าห์ให้เรานะเขาเลือกเรามา เขาชอบเขารักก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้
ครั้งแรกกับงานบุญออนไลน์ ที่ชวนคุณมาทำบุญด้วยการบริจาคไอเดียดีๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมแบบสร้างสรรค์ กับคำถามที่ว่าทำยังไงให้คนไทยยืนบันไดเลื่อนชิดขวา บริจาคไอเดียดีๆ มาทางแอปพลิเคชันงานบุญ ทั้ง Android และ iOS หรือทาง www.dogoodthingthailand.com
ให้แรงปรารถนาที่งดงาม สร้างคุณค่าให้กับชีวิต